ตอนนี้เนาะ เฮากะได้สมัครเวียกเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเวียกก็คือเป็นเวียกจัดเรียงเครื่องอยู่ในห้างสรรพสินค้า อยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเนาะ เงินเดือนเริ่มต้นก็คือ 12,000 บาท ผ่านทางบริษัทจัดหางานทางฝั่งลาวเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดแบบถูกกฎหมาย มี MOU มีแม่นหยังเรียบร้อย สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนอีกตื่มเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะตอนเช้าของมื้อใหม่เนาะ มาพบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยกับข้าพเจ้า ดำ บ่าวลาวเนาะ เช่นเก่าเช่นเดิม EP นี้ก็คือเป็น EP ที่ต่อจาก EP ก่อนหน้านี้ ช่วงนี้ก็คือสิเฮ็ดเป็น EP EP ต่อกันไปเลยเนาะ คือมื้อวานนี้เฮาได้เฮ็ดคลิปไปหางานอยู่ในโซเชียลมาเป็นที่เรียบร้อยละเนาะ แล้วก็ไปเจอกับเหตุการณ์แบบนั้น คือจั่งที่ได้ลงไปหั้นละ แล้วบัดนี้เอาไปเอามา เฮากะเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะ ก็ไปเห็นโพสต์ของบริษัทจัดหางานตัวหนึ่ง เป็นบริษัทจัดหางานอยู่ทางฝั่งลาวนี่แหละ ซึ่งเพิ่นเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับการจัดส่งแรงงานเนาะ ข้ามไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งประเทศไทยแบบถูกกฎหมายในสัญญา MOU ถูกต้องเนาะ แล้วกะเลื่อนไปเห็นเวียกตัวหนึ่งที่ว่าค่อนข้างจะน่าสนใจเนาะ แล้วกะความจริงเนาะ เฮากะพอมีคนฮู้จักอยู่ที่ว่าเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพุ้น เพิ่นพอที่ว่าสิซอกเวียกให้เฮาหั้นได้อยู่ แต่ว่าพวกเฮากะมาเห็นโพสต์ตัวนี้ก่อนเนาะ ก็เลยเลือกที่จะสมัครไปกับบริษัทจัดหางาน อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้เฮาเลือกที่จะสมัครไปกับบริษัทจัดหางานนี่ก็คือแบบในกรณีที่ว่ามีคนฮู้จักอยู่ทางฝั่งนั้น ก็อาจสิพอซอกเวียกซอกงานอยู่ทางฝั่งนั้นให้ได้อยู่ คือจั่งเฮาสิเป็นยูทูบก็อาจสิมี FC หลายๆ คนที่ว่าเพิ่นแนะนำเวียกแนะนำนั่นเข้ามาหั้นได้อยู่ แต่ถ้าหากว่าเป็นในกรณีที่ว่าเป็นคนทั่วๆ ไป บ่มีคนฮู้จัก บ่ได้เป็นบุคคลสาธารณะคือจั่งพวกเฮาซี้ กะโอกาสที่ว่าสิได้ไปเฮ็ดเวียกทางฝั่งนั้นกะยากนี่แหละเนาะ เฮาก็เลยตัดสินใจไปสมัครเวียกกับทางบริษัทหางานเลย เพื่อเป็นความรู้เป็นข้อมูลให้กับผู้ที่ว่าสนอกสนใจ อยากสิไปเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทย แต่ว่าบ่มีคนฮู้จักเนาะ ก็สามารถไปกับบริษัทจัดหางานได้เลย ถ้าหากว่า ກໍລະນີທີ່ເຮົາສະໝັກໄປນີ້ມັນโอเค ມັນຖືກຕ້ອງຕົງປົກທຸກສິ່ງທຸกอย่างเนาะ แต่ถ้าหากว่ามันไปในกรณีอื่นๆ กะบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ว่าสนใจอยากไปก็สามารถนำกรณีของเฮานี่ไปพิจารณาได้ว่าสิตัดสินมกสินใจแนวใดหั้นนะเนาะ คลิปนี้ก็เฮ็ดเพื่อเป็นความรู้ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องอีกส่วนหนึ่งที่ว่ามีความสนใจอยากไปเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทยเนาะ ก็คือเวียกโตที่เฮาหั้นสมัครไปเนาะ คือเป็นเวียกเกี่ยวกับการจัดเรียงเครื่องจัดเรียงของอยู่ในห้างโตหนึ่ง เซิ่งเฮาบ่ขอเอ่ยชื่อห้างเนาะ แล้วกะในเงื่อนไขของการเฮ็ดเวียกหั้นมันก็สิมีหลายๆส่วนเนาะ คือเฮ็ดเวียกมื้อหนึ่งกะประมาณอยู่ 8 ชั่วโมงเนาะ 8 ชั่วโมงทั่วๆไปตามกฎหมายแรงงานกำหนดออกมา แล้วก็สิมี OT ไปตื่มอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็แล้วแต่ความสะดวกของไผลาวเนาะ โตนั้นเนาะ กะเงินเดือนเนาะ สำหรับเงินเดือนเริ่มต้นนี่ ในรายละเอียดหั้นเพิ่นใส่ว่าประมาณ 12,000 บาทหา 18,000 บาท แต่ตามความเข้าใจของเฮาคือเงินเดือนเริ่มต้นแท้ๆเนาะ คือถ้าหากเฮาเฮ็ดเวียกเต็ม 8 ชั่วโมงแล้วบ่ขาดบ่แม่นหยังซี้นะเนาะ กะสิอยู่ประมาณ 12,000 เนาะ สำหรับเงินเดือนเริ่มต้น แต่ถ้าหากเฮาขยัน เฮาตั้งอกตั้งใจสิเฮ็ด OT เต็มทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็บ่ขาดจักมื้อเนาะ กะอาจสิมีเป็นเบี้ยขยัน หรือว่ามีเป็นเงินแม่นหยังต่างๆ คือเพิ่มเข้ามาอีก ถ้าหากเฮาเฮ็ดถืกมกถืกใจทางนายจ้างนะเนาะ กะสิได้อยู่ประมาณราวๆ 18,000 เนาะ ในใบที่ว่าเขาเจ้าใส่หั้นเนาะ คือระหว่าง 12,000 หา 18,000 เนาะ ประมาณนั้น 18,000 นี่น่าจะรวม OT รวมแม่นหยังทุกสิ่งทุกอย่างคือเข้าไปในนั้นเนาะ คิดว่าจั่งซั้นเนาะ กะเวียกโตนี้เนาะ ตามที่อันนั้นก็คือเป็นเวียกที่อยู่ในกรุงเทพ ประเทศไทยเนาะ แล้วกะค่าห้องพักนี่เพิ่นบอกว่า 2,000 บาทต่อหนึ่งห้อง กินอยู่นี่ขึ้นกับผู้เกี่ยว กะตามที่คิดนี่น่าจะหนักเรื่องนี้แหละ แบบค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน ค่าอยู่เนาะ โตนี้นี่น่าจะค่อนข้างหนักสมควร แต่กะอยากลองเบิ่งเนาะ แบบอยากลองเฮ็ดเป็นคลิปเพื่อให้ความรู้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องแด่ แล้วกะเฮากะอยากไปเฮ็ดเวียกแท้ๆเบิ่งแหน่ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใด กะตอนนี้เนาะ เฮากะได้สมัคร เวียกเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเวียกก็คือเป็นเวียกจัดเรียงเครื่องอยู่ในห้างสรรพสินค้า อยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเนาะ เงินเดือนเริ่มต้นก็คือ 12,000 บาท ผ่านทางบริษัทจัดหางานทางฝั่งลาวเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดแบบถูกกฎหมาย มี MOU มีแม่นหยังเรียบร้อย แต่ว่าพวกเฮาเนาะ คือยังบ่ทันได้สัมภาษณ์เนาะ ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์ แต่เท่าที่เบิ่งจากสถานการณ์แล้วน่าจะบ่ได้สัมภาษณ์เลย เพราะว่าจากที่อู้ลมกับทางผู้ที่เพิ่นจัดหางานหั้นกะคร่าวๆ เนาะ เพิ่นกะถามประมาณว่า เว้าภาษาไทยได้บ่ สื่อสารภาษาไทยได้บ่ เขียนภาษาไทยได้บ่ ฮู้ภาษาอังกฤษแต่ตัว A ฮอดตัว Z บ่เนาะ เป็นคำถามแบบทั่วๆ ไป แล้วก็เพิ่นก็ถามวุฒิการศึกษาเฮาว่าจบไสจบไสมา เฮาก็ตอบเพิ่นไปตามความเป็นจริง กะเพิ่นก็ว่า บางทีเนาะ บางทีก็อาจจะบ่ได้สัมภาษณ์เลย จากที่อู้ที่ลมกัน เพิ่นก็ว่า เฮาสื่อสารเข้ามกเข้าใจก็น่าจะบ่มีปัญหาหยัง เพราะว่าเวียกที่เฮาไปเฮ็ดก็บ่ได้อิงวุฒิ บ่ได้อิง แบบบ่ได้ใช้ความสามารถแบบเอาแท้เอาว่านะ มีแต่อ่านภาษาไทยได้ เขียนภาษาไทยได้ สื่อสารภาษาไทยได้ ฮู้ A B ฮอด Z ส่ำนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ ตามที่ฟังเพิ่นเว้ามาคร่าวๆ คือประมาณนั้น กะตอนนี้เนาะ เฮากะได้ส่งพาสปอร์ต ส่งแม่นหยังไปให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อย กะน่าจะใกล้ๆ สิอยู่ในขั้นตอนของการเริ่มเฮ็ด MOU เนาะ ตอนนี้บ่แน่ใจคือกันว่าสิเป็นแบบนั้นแท้บ่ บางทีเฮาอาจสิบ่ติดในเวียกของเพิ่นนี่เลยก็ได้ เพราะว่ามันมีหลายๆ คนที่มาสมัครเวียกกับเพิ่นนะเนาะ กะเฮากะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าไปสมัครเวียกกับเพิ่น แล้วกะนี่เนาะ โอกาสที่ว่าช่วงเวลาที่ว่าเฮากำลังรอท่านะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันมาแชร์เรื่องราวตัวนี้เนาะ เพื่อที่ว่ามีบรรดาพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวนี่สนอกสนใจ อยากไปเฮ็ดนี่กะลองเบิ่งกรณีของเฮานี่ไปเบิ่งก่อนเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด สิได้บ่หรือสิบ่ได้บ่ แล้วก็เวลาเฮาไปเฮ็ดเวียกนี่มันสิเป็นแนวใด มันสิถูกต้องกับที่ทางบริษัทจัดหางานเพิ่นวางมาให้เฮาเว้ากับพวกเฮาตอนทำอิดบ่ อันนี้กะยังบ่ฮู้เนาะ ต้องไปรอถ้าลุ้นรอถ้าติดตามนำกัน ถ้าหากว่ามันโอเคกะเดี๋ยวข้าพเจ้าสิแนะนำบริษัทให้เนาะ แบบโปรโมทให้แบบฟรีๆ เลย แล้วกะบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็สามารถ ผู้ใดที่ว่าสนใจอยากไปก็สามารถเดินตามฮอยกะได้เช่นกันเนาะ คลิปนี้นี่น่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ค่อนข้างจะหลายพอสมควร ถ้าหากว่าเฮาอันนั้นได้เนาะ กะสิประมาณนั้น สำหรับคลิปนี้กะมาแจ้งกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนคือเก่าเนาะ ว่าตอนนี้นี่พวกเฮาได้สมัครเวียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กะมีแต่รอถ้าฟังผลว่าผลมันสิออกมาเป็นแนวใดเนาะ กะฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่วยกันติดตามแล้วกะให้กำลังใจทางครอบครัวของพวกเฮานำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะ ขอบอกขอบใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว สบายดี